One.
สวัสดีคุณอัศวเหมครับสวัสดีคุณฉลองครับสวัสดีคุณสงบคุณบุญเลิศนะคุณ เบญญาภาครับคุณสุขสวัสดิ์นะครับคุณแก้วสำรงคุณดิวนะคุณบุญเลิศในช่องทางของ Facebook ครับสวัสดีคุณ GMC คุณบุภาคุณ BFHS และคุณเสี่ยวมีนะฮะในช่องทางของ YouTube นะครับ นี่ฮะมาถึงก็ใส่กันเลยไม่ดูแรมดูเชิงให้เสียเวลานะครับ แม่ทางด้านของคุณดิวบุญเกื้อบอกว่าสวยหล่อทั้งคู่ครับคนภาคขอบคุณมากครับผม มุมแดงนี่เจมส์ครับจากประเทศออสเตรเลียหรือเครือรัฐออสเตรเลียเป็นมีเมืองใหญ่สุดนะครับชื่อเมืองซิดนีย์นะฮะแล้วก็เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจนะครับ ชื่อออสเตรเลียเนี่ยมาจากภาษาละตินนะฮะคือ Terra Australis นะครับ มุม น้ำเงินนี่โทบี้จากประเทศอังกฤษครับซึ่งเป็นประเทศส่วนหนึ่งของสหราชอาณาจักร มีเมืองหลวงเก่าชื่อวินเชสเตอร์นะครับเมืองหลวงใหม่ก็คือลอนดอนนั่นเองนะฮะอังกฤษนี่มีคำขวัญนะครับคำขวัญก็คือ God and my right พระเจ้าและสิทธิของฉันนั่นเองครับผม
นี่ค่ะเจมส์ยอดยุทธมวยไทยนะคะฝึกมวยไทยมาแล้ว5ปีนะคะ ไม่เคยฝึกศิลปะการต่อสู้ประเภทอื่นเลยค่ะ เทรนเนอร์ที่เขารู้จักนะคะแนะนำให้มา train ที่ยอดยุทธมวยไทยค่ะต่อยมวยที่ประเทศออสเตรเลียมา11ครั้งและครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาต่อยมวยที่ประเทศไทยค่ะ ส่วนทางด้านโทบี้นี่กติกา MMA 4 ครั้ง กติกามวยไทยสมัครเล่น8ครั้ง train มวยไทยนี่ประมาณ1ปีครึ่งค่ะ นี่ค่ะที่ค่ายส.ศรีสวัสดิ์ค่ะ
เอาละครับมาดูบนเวทีฮะใส่นัวกันแล้วผมจังหวะนี้ฮะเข่าไปเข่าคืนมาครับ ยังไงครับ พยายามจะไล่แขนโอ้ไม่ได้ฮะกรรมการแยกออกมาก่อนฮะกรรมการธนพลล่ำสุนิการ เดินเข้าหาครับ ถีบเจอหมัดครับ จองไม่ออกฮะเจมส์แข้งขวาครับเอาแข้งคืนมาเหมือนกันฮะทางด้านของโทบี้ มุมแดงเจมส์น้ำเงินโทบี้ เตะพับนอกมาครับเจมส์ถีบซ้ายครับเจมส์โทบี้พยายามเข้าไปครับ เตะมาครับเจอหมัดคืนไปจับมาเขาฮะ กดเอาไว้แหมกดไว้ได้สวยนะครับ เข้ามาครับเจอหมัดครับโทบี้เจมส์ก็สวนขึ้นมาเหมือนกัน โทบี้เตะขาเตะขาเน้นจอยาง
อ่ะ โทบี้ขอโทษค่ะเตะโดนกระจับอ่ะเมื่อกี้แจ้งข้อมูลผิดพลาดนิดนึงนะคะโทบี้นี่เคยต่อยมวยสากลสมัครเล่นมา8ครั้งค่ะอ้าวโดนหมัด นอนลงไปให้กรรมการนับแล้วค่ะโทบี้
เอาแล้วนะฮะ แหมเวลาก็ใกล้จะหมดครับอยู่ที่ว่าทางเจมส์นี่จะปิดจ็อบได้เลยหรือเปล่าฮะ หรือว่าระฆังจะช่วยครับเข้ามามัด1 2 1 2 3 1 2 3โดนนับอีก1ครั้งนะครับ ยังไงครับ
ช่วงปลายยกพอดีค่ะ ระฆังหมด ยกพอดี
End of round.
Round 2
มาครับ มายก2ว่ากันต่อนะว่าเจมส์จะปิดฉากได้หรือโทบี้จะยืนไหวนะฮะมาครับใส่นวมกันแล้วผมจังหวะนี้ เข้าไปครับหมัดขวาเจอแข้งขึ้นมาหมัดซ้ายครับหมัดขวาขึ้นเอา สุดอีกแล้วครับโทบี้ฮะเรียบร้อยครับกรรมการยุติการชกไปเลยครับผม
โอ้โห ยกที่ 1 โดนไป 2 นับ ยกที่ 2 โดนไป 1 นับ และยุติการชกไปเลยค่ะ เอาละค่ะ ยอมรับในหัวจิตหัวใจของโทบี้สอศรีสวัสดิ์นะคะ ครั้งหน้าว่ากันใหม่ค่ะ เอาละค่ะ นี่รอโค้ชเชประกาศอย่างเป็นทางการค่ะ
And the winner is Red Corner, James. Alright.